สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
เอาสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องการรวบรวมและประมวลผลข้อมูลนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ ขอบคุณสื่อการสอนจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้ครับเป็นหน่วยที่ห้าแล้วนะครับ การรวบรวมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะครับ ครั้งที่หนึ่งครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะครับ การรวบรวมข้อมูลและประมวลผลข้อมูลนะครับ การรวบรวมข้อมูลคืออะไรนะครับ นักเรียนพอจะทราบไหมครับว่าการรวบรวมข้อมูลคืออะไรครับ ทราบหรือเปล่า ใครทราบตอบเลย การรวบรวมข้อมูลคืออะไร อืม นักเรียนเคยรวบรวมข้อมูลอะไรมาบ้างครับ อ่า ใครอยู่ตอบหน่อยครับ เคยรวบรวมอะไรมาบ้าง ถ้าไม่ตอบก็แสดงว่าไม่มีใครอยู่นะครับ ครูทีก็จะไปของครูทีไปเรื่อยๆ
กับเอ่อรวบรวมรวบรวมครับ
รวบรวมอะไรเอ่ย เช่น ยก ยกตัวอย่างเช่น
เอ่อเอ่อ ผมจำได้ไงผมไม่จำแต่ว่า
อืม อ่า คนอื่นว่าไงครับ คนอื่นเคยรวบรวมอะไรมาบ้างไหม ข้อรวบรวมข้อมูล
ข้อมูลสินค้า
อ่า ข้อมูลสินค้า เออ มีอะไรอย่างอื่นอีกไหม
รายรับรายจ่าย
อ่า รายรับรายจ่ายครับ คนอื่นว่าไงอีกบ้าง อ่า อ่า ต่อไป วิธีการใดครับที่เราใช้รวบรวมข้อมูลครับ
จดบันทึกครับ
อ่าจดบันทึก
อินเทอร์เน็ต
อ่าอินเทอร์เน็ตอะไรอีก มีไหม
บันทึกลงในคอมพิวเตอร์
อ่าบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ครับ อ่าต่อไป เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วครับนักเรียนมีวิธีการดำเนินการยังไงครับกับข้อมูลที่ได้ เอาไปทำอะไร รวบรวมมาแล้ว
เอามาใช้ประโยชน์
เอามาใช้ประโยชน์อ่ามาใช้ประโยชน์อ่าคนอื่นว่าไงครับ ไอห้องสองนี่เงียบเลยนะไม่มีใครตอบเลย ห้องสองห้องสองตอบมาแต่ห้องหนึ่งไม่ตอบอีกเออ ดีมากเลยนะครับ อ่ะ รู้จักโปรแกรมที่ ช่วยในการสรุปผลการรวบรวมข้อมูลไหมครับ
Excel ครับ
อ่า Excel มีคิดว่ามีอย่างอื่นอีกไหม
กระดานดำ
PowerPoint
ฮะ PowerPoint PowerPoint นี่รวบรวมข้อมูลได้ด้วยเหรอ ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม เมื่อกี้บรรพตตอบไปแล้วนะครับว่า Excel คิดว่ามีอย่างอื่นอีกไหมที่ ทำงานคล้ายๆ Excel
กระดานดำ
กระดานดำ เอาไว้จดใช่ไหมครับ เอาไว้จดรวบรวมเนาะ เดี๋ยว
โปรแกรม เอส พี เอส เอส ครับ
โอ้ ใช่ใช่ไอโปรแกรมตัวนั้นเขาเอาไว้เก็บสถิติครับ ดีมากเลยนะครับ อ่าอย่าง
Microsoft Word
นี่นะครับโปรแกรมที่ ใช้ในการสรุปผลแล้วก็รวบรวมข้อมูลก็คือ Excel นั่นเองครับ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Spreadsheet ครับใน Google นะครับในแอปพลิเคชันของ Google นะครับก็จะมี Spreadsheet ตัวสีเขียวๆเหมือนกันนะครับสามารถทำได้คล้ายๆ Excel นะครับ อันนี้บอกไปแล้วเนาะ เคยใช้โปรแกรม ดังกล่าวหรือเปล่าเคยใช้ไหมครับ Excel เคยใช้ไหม
เคยครับ
เออเคยใช้อยู่เนาะเออนะ โปรแกรม เคยใช้นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก โปรแกรม Excel กันนะครับรู้จักหรือยัง
รู้จักครับ
เออรู้จักแล้วเนาะถ้าหน้าตา Excel ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็จะมีสัญลักษณ์ตัวสีเขียวๆนะครับถ้าเกิด ดับเบิลคลิกเข้าไปเปิดขึ้นมาอ่าขึ้นมาแบบนี้ก็โอเคถูกต้องนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ วันนี้มีใบงานนะครับหนึ่งใบนะครับเรื่อง การรวบรวมข้อมูลนะครับ ครูทีส่งให้ไปแล้วนะครับในการรวบรวมข้อมูลนะครับให้นักเรียนนะ สำรวจนะครับจำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะครับของโรงเรียนแล้วก็บันทึกลงในตารางนะครับ ใช้โปรแกรม Microsoft Excel คำนวณหาค่าต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวครูทีจะ เปิด โปรแกรมขึ้นมานะครับแล้วก็ให้พวกเรา ลองดูนะครับ เออ ชั้นป หนึ่ง เดี๋ยวครูทีจะ เอาโปรแกรมขึ้นมาให้พวกเราดูก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน ต้อง เปลี่ยนไปแชร์อันอื่น อ่า ครูทีต้องเปลี่ยนไปแชร์ไอ้ตัวนี้ ต้องเปลี่ยนไปแชร์ Excel อ่าโอเค อ่าทุกคนเห็นโปรแกรม Excel ไหมครับ เห็นเห็นโปรแกรม Excel ก่อน
ครับ
อ่าโอเคเห็นนะครับ
เห็นครับ
อ่าอันนี้คือหน้าตาของโปรแกรม Excel เนาะ อันนี้ครูทีได้ สร้างตารางไว้แล้วนะครับวิธีการสร้างตารางนะครับ อ่าเรา อันนี้ครูทีจะสร้างตารางใหม่นะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนฟอนต์นะครับอันนี้คือถ้าเราคลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับมันจะเลือกเอาทั้งแผ่นงานเลยนะครับ ก็เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้เป็นฟอนต์ภาษาไทยก่อนนะครับ ในที่นี้ครูทีจะเลือกเป็น ฟอนต์ ที เอช สารบัญนะครับ แล้วก็เลือกขนาดเป็นสักประมาณ ยี่สิบหก นะครับให้พวกเราเห็นชัดๆเนาะ วิธี แทรกข้อความลงไปนะครับให้คลิกไปที่ช่องที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ชั้น อย่าลืมเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ ชั้น นี่เป็น ประถม ประถมศึกษาปีที่หก เออปีที่ หนึ่งก่อนกันเนาะ ปี ที่หนึ่ง ถ้าเรา มันล้นเห็นไหมครับเห็นว่ามันล้นเนาะ เราจะให้มันพอดีกับช่องตัวนี้นะครับ ให้นำเมาส์มาวางระหว่างกึ่งกลางนะครับ A กับ B ลูกศรจะเป็นลูกศรชี้ไปซ้ายขวาแบบนี้นะครับจากนั้นก็ดับเบิลคลิกครับ ช่อง ในช่องที่ เอ สอง ตัวนี้ก็จะปรับให้พอดีกับคำว่าประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เราจะทำการคัดลอกครับ คัดลอกคำว่าประถมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ย ลงมานะครับก็เอาเมาส์มาวางที่มุมด้าน ขวาล่างนะครับจากนั้นก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างครับแล้วก็ดึงลงมาครับ สังเกตดูนะครับจะ มีคำว่าประถมศึกษาขึ้นมานะครับ เขาก็จะเรียงมาให้เราเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ซ้ำๆกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นักเรียนชายนักเรียนหญิงแล้วก็รวมนะครับ ข้างบนเป็น นักเรียนชาย ต่อไป นักเรียนหญิง แล้วก็ คลิกตรงช่องนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิก ช่องเขาก็จะปรับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รวมนะครับ การจัดเซลล์ให้อยู่กึ่งกลางนะครับทำได้โดยใช้เมาส์นะครับ ลาก ค้างคุมนะครับ เลือกเซลล์ที่เราต้องการนะครับจากนั้นเลือกที่คำว่ากึ่งกลางตรงนี้นะครับ อักษรก็จะอยู่กึ่งกลางนะครับ ในที่นี้ครูทีจะ ขอสมมุตินะครับจำนวนนักเรียนเนาะ ครูทีจะคัดลอก จากตรงนี้มาเลยนะครับ คุมเลือก เซลล์ที่เราต้องการคัดลอกนะครับคลิกขวา แล้วก็กดคำว่าคัดลอกครับ หรือกด คอนโทรล ซี ก็ได้นะครับ ครูทีก็จะ คอนโทรล วี ครับวาง วางไปจำนวน ดังกล่าวลงไปนะครับ เราก็จะได้จำนวนนะครับ วิธีการหาผลรวมนะครับ สามารถทำได้ดังนี้นะครับ ครูทีขอใส่ เส้นกรอบก่อนนะครับ เราคลิกไปที่ ช่องรวมนะครับ ช่อง ดี สอง นะครับ ตรงนี้นะ คอลัมน์ D นะครับ แถวที่สองนะครับ จากนั้นก็ เลือกที่เครื่องหมายตรงนี้ครับ ที่เป็นตัว E กับด้านตรงนี้นะครับ คือผลรวมอัตโนมัติครับ คลิกตรงสัญลักษณ์หนึ่งครั้งนะครับ จะมีจุดไข่ปลาเลือกนะครับ แล้วก็มี เครื่องหมายเท่ากับนะครับ S U M นะครับ วงเล็บเปิด บี สอง คือช่องตรงนี้นะครับ บี สอง จุดจุดนะครับ เขาก็หมายถึงถึงนะครับ ซี สองนะครับ
ครูค่ะเด็กหญิงลักษิตาแก้วมาลามานะคะ
ครับ
แต่กี้เข้าบ่ได้
ครับ อ่า ตรงถึง จุดจุดก็คือถึงนะครับคำว่าถึง ซี สอง ก็คือช่องตรงนี้นะครับ ซี สอง แล้วก็กดปุ่ม Enter ครับ ผลรวมก็จะออกมาให้เราครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเราต้องการคัดลอกสูตรนะครับ เราก็มาที่มุมทางด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ให้เมาส์เป็นสีดำ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กด เมาส์ซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็ คลิกเมาส์ ลากลงมาจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ผลรวมของแต่ละชั้นนะครับ ก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการ รวมนะครับจำนวนนักเรียนชายเนาะ เราก็พิมพ์ไปว่ารวมนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ช่องผลรวม ช่อง บี แปด นะครับ ช่องตัวนี้นะครับ แถวที่แปดนะครับ คอลัมน์ B นะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกที่ ปุ่มผลรวมอัตโนมัติตรงนี้นะครับ เขาก็จะเลือกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ โดยเลือกที่ช่อง บี สอง นะครับ นี่ คอลัมน์ B แถวที่สองนะครับ จนถึง บี เจ็ด นะครับ บี เจ็ด ก็คือตรงนี้นะครับ คอลัมน์ B แถวที่เจ็ดนะครับ กดปุ่ม Enter หนึ่งครั้ง ผลรวมก็จะออกมาให้เรานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ วิธีการคัดลอกสูตรก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ คลิกเมาส์ซ้ายตรงมุมด้านขวาล่างนะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ซ้ายค้างครับ แล้วก็ ลากมาครับ นะตรงนี้ก็คือรวม จำนวนรวมของนักเรียนหญิงนะครับ ตรงนี้ก็คือรวมจำนวนของนักเรียนหญิงนักเรียนชายทั้งหมดนะครับ สองพันสองร้อยสามสิบสาม นะครับ โอเค ใครลืมปิดไมค์หรือเปล่าครับ เสียงโคตรๆขาดๆใครลืมปิดไมค์หรือเปล่า ต่อไปนะครับ ที่จะ พระทันยูเธอทำเสียงห้องๆทำไมครับ อ่าต่อไปนะครับ ครูทีจะกลับไปที่ PowerPoint นะครับ นักเรียนดูนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าหาผลรวมของนักเรียนชายทั้งหมดนะครับ ผลรวมอยู่ในเซลล์นะครับก็หมายถึงอยู่ในช่องนะครับ อยู่ในช่องเมื่อกี้นะครับ ช่องเมื่อกี้คือช่องรวมนั่นเองเนาะ อยู่ในช่องรวมนะครับ สูตรในการหาผลรวมนะครับก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ นักเรียนเขียนไปเลยเด้อถ้าใครเขียนได้ก็เขียนไปเลยนะครับครูทีจะบอก นะครับ สูตรในการหาผลรวมก็คือเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ S U M นะครับ เมื่อกี้นะครับ S U M วงเล็บเปิด นะครับ บี สอง นะเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ก็คือช่อง บี สอง จุดจุดนะครับ จุดสองจุดแล้วก็ ซี สอง วงเล็บปิด นะครับ อันนี้คือช่องของสูตรนะครับ ช่องของสูตร จำนวนรวมทั้งหมดนะครับ จำนวนรวมทั้งหมดหมายถึงว่ารวมทั้งนักเรียนนักเรียนหญิงนักเรียนชายนะครับ จำนวนรวมทั้งหมดก็คือ สองพันสองร้อยสามสิบสาม นะครับ สองพันสองร้อยสามสิบสาม นะครับ
เอ้ยมันถ้าจะโดนจำ
อ่านัก เมื่อกี้โอ๊ยไม่ใช่ เมื่อกี้นักเรียนชายเนาะกูทีลืมครับขอโทษด้วย จำนวนรวมทั้งหมดของนักเรียนชายใช่ไหม นักเรียนชายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เมื่อกี้นักเรียนชาย ข้อหนึ่งนักเรียนชายเนาะกูทีลืม
คุณครูครับ ผมขอผลรวมในเซลล์ใหม่ได้ไหมครับ
ผลรวมในเซลล์ ผลรวมในเซลล์ อยู่ในช่องรวม อันนี้เป็นของนักเรียนชาย
ครูครับเปิดไปหน้าเมื่อตะกี้อะครับ หน้า Excel เมื่อตะกี้ครับ
โอเคได้อ่ะเดี๋ยวครูดีเปิดในหน้า Excel ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดในเราเปิดดูในหน้า Excel ดีกว่าเนาะอ่าตรงนี้เนาะผลรวมอยู่ในช่องรวมครับนี่ผลรวมอยู่ในช่องรวมนักเรียนอันนี้นักเรียนชายเนาะอ่าสูตรก็คือนี่สูตรก็คือตรงนี้นะครับ S U M วงเล็บเปิด บี สอง จุดจุด บี เจ็ด วงเล็บปิดครับนี่เนอะข้างล่างนี่เนอะนี่นะครับข้างล่างนี้อ่านี่ข้างล่างนี้คือสูตรนะครับ
ครูครับ ครูครับ สูตรก็คือเท่ากับ S U M B สองถึง B เจ็ดนี่คือสูตรต้องทำแบบนี้ไหมครับ
ครับข้อหนึ่งครับข้อหนึ่งนักเรียนชายเนอะอ่าเนี่ยจำนวนรวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับสูตรก็คือตรงนี้นี่สูตรนักเรียนชายเนอะอันนี้เรียนนักเรียนชายผลรวมผลรวมในเซลล์นะครับผลรวมในเซลล์ก็คือผลรวมในเซลล์อยู่ที่เซลล์ บี แปด นะครับนี่นะ บี แปด เนอะผลรวมในเซลล์อยู่ที่เซลล์ บี แปด ครับใครงงก่อนใครงงถามครูทีเลยเด้อไปต่อแล้วนะข้อสองแล้วเด้อไปครูทีไปข้อสองแล้วนะครับใครงงตรงไหนถามเลยเนอะผลรวมในเซลล์ บี แปด สูตรที่ใช้ในการหาผลรวมคือเท่ากับ S U M บี สอง จุดจุด บี แปด วงเล็บปิดนะครับไปข้อสองแล้วเด้อข้อสองนะครับข้อสองผลรวมของนักเรียนหญิงทั้งหมดนะครับผลรวมอยู่ในช่อง ซี แปด ครับผลรวมอยู่ในช่อง ซี แปด สูตรก็คือเท่ากับ S U M วงเล็บเปิด ซี สอง จุดจุด ซี เจ็ด วงเล็บปิดครับผลรวมผลรวมจำนวนทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ ทันก่อน ต่อไปครูทีจะไปข้อที่สามแล้วนะครับ
ไปเลยครับ
โอเคครับอ่าต่อไป อ่าต่อไปนะครับข้อที่สามเขาบอกว่าหาผลรวมของจำนวนนักเรียนแต่ละระดับชั้นนะครับป หนึ่ง อ่าผลรวมของป หนึ่งนะครับป หนึ่ง ป หนึ่งอยู่ในช่อง ดี สอง ครับ อ่าป หนึ่ง ป หนึ่งอยู่ในช่อง ดี สอง ใช้สูตร เท่ากับ เอส ยู เอ็ม วงเล็บเปิด บี สอง จุดจุด ซี สอง ครับ วงเล็บปิด จำนวนรวม จำนวนรวมสามร้อยห้าสิบคน ต่อไปป สอง นะครับอยู่ในช่อง ดี สาม สูตรก็คือเท่ากับ เอส ยู เอ็ม วงเล็บเปิด บี สาม จุดจุด ซี สาม วงเล็บปิด จำนวนรวม สามร้อยสามสิบคนครับ ท่านก็
ครับอาจารย์ครับ
ตานข้อไหนครับประตานตรงไหน
ข้อสองครับ
ข้อสองกะ ข้อสอง ข้อสองจำนวนรวมนักเรียนหญิงแม่นก็
ข้อสอง
อ่า อ๋อปสองกะ
ครับ
นี่ปสองนี่เนาะ อยู่ในช่อง ดี สาม เนี่ย อ่าใช้สูตร ใช้สูตรก็คือเท่ากับ เอส ยู เอ็ม วงเล็บเปิด บี สาม จุดจุด ซี สาม วงเล็บปิด เดี๋ยว เดี๋ยวเวลามันจะบ่พอนะครับครูทีไปต่อแล้วเด้อ ในช่อง อันนี้เป็นปสามนะครับปสามอยู่ในช่อง ดี สี่ อ่า ดี สี่ นะครับ ใช้สูตรเท่ากับ เอส ยู เอ็ม วงเล็บเปิด บี สี่ จุดจุด ซี สี่ วงเล็บปิดนะครับ ผลรวมจำนวนเท่ากับสี่ร้อยหนึ่งคนครับ ต่อไป ตันก่อนปสี่ ต่อไปป ห้า นะครับ
แป๊บนึงครับครูครูเอ่อผมขอทำไอ้ข้อมสามก่อนครับ
อืม ครับ
ครูครับครูทำมาอย่างครับครูทำลงใน Excel หรือว่าครูทำลงในใบงานครับ
เอา ในใบงานมันมีเขียนก็ละ มีเขียนเหมือนที่ครูบอกก็ ได้ไงในใบงานในตารางห้าผลรวมของจำนวนนักเรียนเนี่ยข้อสามอ่ะใบงานอ่ะ อยู่ในเซลล์ ปสามอยู่ในเซลล์ ดี สาม ใช้สูตรเท่ากับ เอส ยู เอ็ม วงเล็บเปิด บี สาม จุดจุด ซี สาม วงเล็บปิด ปสี่อยู่ในเซลล์ ดี สี่ ใช้สูตร เอส ยู เอ็ม บี สี่ จุดจุด ซี สี่ วงเล็บปิด จำนวนรวม สี่ร้อยหนึ่ง คน ปห้าอยู่ในเซลล์ ดี ห้า ใช้สูตรเท่ากับ เอส ยู เอ็ม วงเล็บเปิด บี ห้า จุดจุด ซี ห้า วงเล็บปิด จำนวนรวม สามร้อยแปดสิบเก้า คน ปหก อยู่ในเซลล์ ดี หก ใช้สูตร เอส ยู เอ็ม วงเล็บเปิด บี หก จุดจุด ซี หก วงเล็บปิดนะครับ ต่อไป นะครับ ในข้อที่สี่นะครับหาผลรวม ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับ หาผลรวมของนักเรียนทั้งหมดจะอยู่ในช่อง ดี แปด นะครับอยู่ในเซลล์ ดี แปด ใช้สูตรก็คือเท่ากับ เอส ยู เอ็ม ดี สอง จุดจุด ดี เจ็ด นะครับ จำนวนรวมทั้งหมดก็คือ สองพันสองร้อย สามสิบสาม นะครับ
ครูครับเปิดหน้า Excel ได้ก่อนครับผมเขียนป หกมาตันครับ
อ๋อเดี๋ยวครูทีจะส่งลิงก์ดูย้อนหลังให้นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูลิงก์ในลิงก์ย้อนหลังก็ได้นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวครู
ครูจะส่งมาในกลุ่มแม่นก่อค่ะ
ครับ
ลิงก์ย้อนหลัง
ใช่ครับเดี๋ยวครูทีหรือว่าทักส่วนตัวไปหาครูทีก็ได้นะครับเดี๋ยวครูทีจะส่งให้เนาะ ใครที่ดูไม่ทันนะครับ ใครที่ดูไม่ทันเดี๋ยวครูทีจะส่งคลิปย้อนหลังไปให้นะครับเดี๋ยวเราค่อยสต็อปดูเอาในคลิปย้อนหลังเอาเนาะ สรุปการเรียนของวันนี้นะครับ สรุปได้ว่าการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะครับโดยใช้สูตร คำนวณในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ซึ่งทำให้เรา ได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับ บทเรียนในครั้งต่อไปครับหน่วยที่ห้าครับการรวบรวมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลในครั้งที่สองนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือสูตรการคำนวณนะครับ จบแล้ว มีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ได้ครับ
ครูอย่าลืมส่งลิงก์มานะครับ
ครับผมทักไปในไลน์ส่วนตัวครูทีได้เลยเด้อใครจะเอาลิงก์นะครับเดี๋ยวตอนเย็นครูทีส่งให้นะครับ
อ๋อครู ครูส่งมาในกลุ่มได้ก่อนครับ
ได้ครับได้
โอเคครับ
ครูครับ วันนี้มีงานก่อครับ
ครับผมเดี๋ยวผมส่งให้ไปในกลุ่มของห้องแล้วนะครับงานครับ อ่าไม่